ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Mir4 Mir4 หรือ MIR4 กันอีกแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับมา สอนนะครับสำหรับคนที่ อยากรู้วิธีหาเงินจากการแพ็คของขายนะครับแต่ยังทำไม่เป็นนะผมก็จะมาพาทำนะครับว่ามันทำยังไงนะครับซึ่งปัจจุบันผมมีวัตถุดิบพอแล้วนะในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำขายนั่นก็คือ ไอ้น้ำยาอมฤตนะครับก็คือตรงนี้อันนี้นะผมมีอยู่ 5,000 แล้วนะ อันดับแรกเราก็ต้องซื้อกล่องนี่มา2อันนะครับก็ไปซื้อเลยคุณเข้ามาซื้อกล่องคุณต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันต้องใช้กล่องนี้นะกล่องปิดผนึกอันนี้นะไม่กล่องบรรจุนี่คนละอันกันนะต้องแยกกันนะ ซึ่งของผมใช้2กล่องก็ซื้อไป2อันนะฮะหมดไปแล้ว400ทอง และปัจจุบันนะครับก็เหลือ123ทอง จากนั้นก็กลับมา ในร้านอันนี้เหมือนเดิมนะ ไอ้ร้านสร้างกล่อง Xdraco นะ นั้นมาตรงนี้ก็กดสร้างเลยนะครับได้นะครับ จากนั้นก็ มานี่คลัง Xdraco คลัง มาหากล่องเมื่อกี้นี่ก็คือกล่องนี้นะ สังเกตดีๆนะครับกล่องที่3ไอ้ไม่ใช่กล่องไม่ใช่แค่กล่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรก็ตามถ้ามีโลโก้เนี่ยอยู่ตรงซ้ายบนของไอเทมเนี่ยแปลว่ามันขายใน Xdraco ได้นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ชิ้นเดียวก็คือนี้ก็กดวางลงไป ค่าผนึกอีก100ทองนะครับก็กดไปพอมันเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับก็เข้าไปในเว็บ Xdraco เลยนะครับครับเมื่อเราเข้ามาเว็บ Xdraco แล้วนะครับก็จะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมคุณก็ล็อกอินของคุณไปนะครับ ตรงนี้กดตรงนี้ล็อกอินเลยก็ได้นะครับกดตรงนี้ไปปุ๊บ ก็สแกน QR code ของ vMix เพื่อล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดมาตรงนี้นะครับ EXD นะครับกดเข้าไป จากนั้นก็มาตรงไอเทมของฉันนะครับกดไปอย่าเมื่อมาอยู่หน้านี้คุณก็มาไอเทมที่ถูกผนึกนะครับก็กดไปปุ๊บก็จะเห็นไอเทมของคุณอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนจะขายนะครับผมแนะนำว่าไปดูราคาในตลาดก่อนนะครับ เพราะงั้นก็ ไปดูราคาในตลาดก่อนนะ ราคาของกล่องก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับ ของเราเป็นกล่องน้ำอมฤตนะก็เลือกไป นี่คือราคาต่ำสุดนะครับไม่ใช่ <laughs> ต้องเลือกตรงนี้ด้วยราคาต่ำสุดนะปุ๊บ 1.3 นี่คือต่ำที่สุดณปัจจุบันนะครับซึ่งผมไม่ขายต่ำสุดไม่ขายตัดราคานะเพราะมันจะน้อยไป เทคนิคการขายของผมนะครับก็คือสังเกต อันดับที่2นะครับว่า มันคือ 1.34 ใช่ไหมอันนี้ 1.3 อันนี้เยอะกว่า 0.04 ใช่ไหม เราก็ลดลงมาจากอันที่3ครับเป็น 1.33 ประมาณนี้อันนี้คือเทคนิคการขายของผมนะของคนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะ นะครับ ก็ ขายครับ 1.33 กดตรงนี้ขายปุ๊บก็ตั้งราคาได้เลยนะครับ 1.33 นี่คือราคาที่เราจะได้หลังจากมีคนซื้อนะ ก็คือ 1.2 ซึ่งเราเอาไปออกไปใช้เนี่ยได้แค่ 1 ใช่ไหม ก็เหลือ 0.2 ก็เอามารวมกับที่เรามีอยู่ แล้วก็ไปซื้อทองแล้วก็ไปส่งเสริมไปต่อยอดกัน หาของเพื่อมาขายอีกวนลูปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือความคิดของผมนะ ปัจจุบันราคามันขึ้นนะฮะ จะให้มันขึ้นถึงจุดพีคแบบนี้บ้าง <laughs> 1.71 อะแก นะครับ เมื่อมาตั้งราคาเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนไปปุ๊บ ลงทะเบียนอีกรอบหนึ่ง ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ การลงทะเบียนไอเทมขายลงในเว็บนะครับ ก็ประมาณนี้
ครับ หลังจากที่ผมรอมาแบบ สบายๆนะครับ รอแบบชิลๆประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ของที่ผมวางขายมันก็ออกแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อความเด้งมานะฮะ ต่อเวลาแป๊บ ซึ่งมันจะมีข้อความเด้งมาตรงนี้นะครับ บอกว่านี่นะ ขาย XEXD เสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปดูในเว็บ ปุ๊บมาอย่างนี้ แล้วก็มาดูที่ไอเทมของฉันนะครับ จะสังเกตว่ามันหายไปจากตรงนี้แล้วนะฮะ มันจะมาอยู่ตรงที่ขายเสร็จสมบูรณ์นะ กดไป นี่นะครับ ขายเสร็จปุ๊บตังก็จะเหรียญก็จะมาเลยนะฮะ นี่ 1.4 นะฮะ นี่คือค่าธรรมเนียมนะ ค่าทำธุรกรรม 0.06 ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ที่เป็นเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม ฝันดีครับ